คือดอกมันไม่ค่อยร่วงแล้วดอกออกมาสมบูรณ์
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ย ดีมาก
ดีมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเคแดงนะคะ ก็ลงพื้นที่กันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ขณะนี้ก็อยู่กับเกษตรกรค่ะ ผู้ที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเคแดง พี่ช่วยรบกวนแนะนำตัวให้หนูหน่อยค่ะ
ครับผมกิติเดชเล้าวณิชยกุลครับปลูกมะละกอที่ตำบลไทรโสมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีบนเนื้อที่สิบไร่ครับ
แล้ว ก่อนหน้าที่พี่จะได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เคแดงเนี่ย ก่อนหน้านี้คือ เรามีปัญหาอะไรหรือว่ามันอยู่ในช่วงไหนแล้วนะคะ
ก็ตอนนั้นที่มาใช้ก็อยู่ต้นช่วงประมาณเดือนกว่าๆคือต้นมัน แก่นนิดนึงก็เลยทางบริษัทเคแดงก็ให้มาทดลองใช้ตัวเนี้ยครับ
เป็นตัวไวโทนิกแล้วก็เป็นชุดคู่ดก แล้วหลังจากที่เราใช้ตัวไวโทนิกบวกกับชุดคู่ดกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตัวเนี้ยใช้ดีมาก
ค่ะ
ถ้าบวกกันด้วยก็ดีโอเคครับ
โอเค แล้วมันมันเห็นความแตกต่างก็คือมันโตขึ้นใช่ไหมคะ
คือดอกมันไม่ค่อยร่วงแล้วดอกออกมาสมบูรณ์
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ย ดีมาก
ดีมาก ก็คือหลังจากที่ได้บำรุงมันไปตอนแรกมันก็แกนใช่ไหมคะ
ครับมีบางส่วนที่แก่นครับ
หลังจากที่ได้ อ๋อได้บำรุงไปมันก็คือดีขึ้น ดอกดอกก็ดีแล้วดอกไม่ร่วง เราก็คืออยาก
ใช่ดอกสมบูรณ์
อยากได้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ดอกสมบูรณ์แล้วดอกไม่ร่วง
ใช่ใช่
แล้วก็หนูจะถามคะแนนสองตัวเลยค่ะ บวกกันทั้งหมดเนี่ยเต็มสิบคะแนน
ใช่
พี่จะให้สักเท่าไหร่คะ
ก็ได้สิบอะครับเพราะว่า
อ๋อให้สิบเลย
เพราะตัวเนี้ยราคาก็ค่อนข้างโอเคครับ
ราคาจับต้องได้
ใช่
แล้ว หนูก็จะถามว่าผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ยหาซื้อได้ที่ร้านไหน
ก็ตอนนี้ก็ไปซื้ออยู่ที่ตลาดเนี่ยครับ
อ๋อสุยกวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ร้านสุยกวงนะคะ
ครับ
สะยายโสม
ใช่
ยังไงก็รบกวนฝากพี่อาจจะแนะนำให้กับลูกไร่หรือว่าเกษตรกรที่พี่รู้จักให้ด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นลูกค้าของพี่เล็กอยู่แล้ว
ใช่ครับ บางตัวที่